มาลองดูสิ
ลงทุนหลักร้อยได้เงินหลักพัน
เข้ามาดูสิ
คนมีชื่อเสียงเขายังแนะนำจะได้เป็นเสือนอนกิน
ลงทุนกับเรา ประสบการณ์ไม่ต้อง
ก็เพียงคุณจ่ายตังค์
ดูตัวเราสิ
มีซุปเปอร์คาร์หลายคัน
หาสมาชิกเพิ่ม
เราจะรวยไปด้วยกัน ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ โดนหลอกไปแล้วพร้อมกับเงินของเรา ต้องกลายไปเป็นเหยื่อเขาถ้าเราเล่นแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่คือกลโกงมิจฉาชีพ มันขนเงินไปแล้วครับ หมดตัวสิครับ มันไปเฟซหนีแล้วครับ
ไม่ต้องกังวลครับ ตำรวจไทยพร้อมให้ความช่วยเหลือ ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่โทร
หนึ่งห้าเก้าเก้า
ด้วยความปรารถนาดีจาก ศปอสตร
อย่าหลงเชื่อการชักชวนให้ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น
หากพบเจอปัญหาหรือถูกชักชวนให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆ สามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วน ศปอสตร หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์